คำว่า whose ใช้ยังไง ไม่ยากเลยนะคะ จริงๆคำว่า whose เนี่ยมันแปลว่าเป็นของใครนะคะ ดังนั้นสิ่งที่ตามมาจะต้องเป็นอะไรบางอย่าง ที่เป็นแบบแสดงความเป็นเจ้าของอะเนาะปกติเราจะแสดงความเป็นเจ้าของโดยการบอก my house, my family, her friend ถูกไหม อันนี้เราใส่ whose เข้าไปค่ะ เพื่อเป็นการถามนะคะ Whose key is this? เห็นไหมใส่คำว่า key นะคะ ก็ใส่สิ่งของเข้าไปว่าของใครนะคะ Whose key is this? Or whose parents are you talking about? Whose parents นะคะพ่อแม่ของใครเหรอที่เธอกำลังพูดถึงตอนนี้ Or whose car did you borrow? Whose car นะคะรถของใครที่เธอไปยืมมา And whose husband did you talk to? Whose husband นะคะสามีของใครเหรอที่เธอบอกว่าเธอคุยกับเขาอะสังเกตไหมคะว่า 4 ประโยคนี้เนี่ยมีอะไรตามหลังคำว่า whose ใช่ มันคือคำนามนะคะ So you use nouns after the word whose. So these are the examples of questions. อันนี้เป็นตัวอย่างคำถามเนาะ ทีนี้ไปที่ประโยคบอกเล่าบ้าง How about this one? I met a man whose brother works at our company. I met a man whose brother. Whose ในที่นี้นะคะ ขยายคำว่า a man แล้วก็บอกว่าคนที่พี่ชายน้องชายของเขาอะทำงานกับบริษัทของเรานะคะแสดงว่าคนที่เป็นเจ้าของพี่ชายน้องชายหรือว่าแสดงความเป็นเจ้าของอะเนาะก็คือ a man นั่นเองถูกไหมคะเราจะวางติดกันเลยนะคะ a man whose brother ผู้ชายคนที่พี่ชายของเขาอะทำงานกับบริษัทเรา And what's the name of the woman whose watch got stolen? Whose watch สังเกตไหมคะว่าใครเป็นเจ้าของนาฬิกาที่พูดถึงนี้ Yeah, the woman นะคะ แล้วเราก็จะวางติดกันเลยนะคะ เพื่อที่จะขยายว่าของของคนนั้น <laughs> ก็คือนาฬิกาของผู้หญิงคนนั้นค่ะ And the last example here is Richard is the guy whose house is in our neighborhood. The guy whose house is in our neighborhood นะคะ เราอยากจะบอกว่าเป็นผู้ชายคนนั้นน่ะที่บ้านของเขาอยู่ในละแวกบ้านเราอะเห็นไหมคะ เวลาเราพูดภาษาไทยอ่ะเราก็จะพูดอย่างนี้แหละ พูดว่าผู้ชายคนที่บ้านของเขา เห็นไหมมันแสดงความเป็นเจ้าของอะค่ะนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราใช้ whose เนี่ยจำไว้เลย ประโยค 3 ประโยคนี้ก็เหมือนกันเป็นไง มีคำนามตามหลังคำว่า whose เสมอใช่ไหมคะอันนี้เป็นแบบพื้นฐานเบสิกที่เอาไว้ไปใช้เนาะไม่ว่าจะเป็นคำถามหรือว่าประโยคบอกเล่านะคะทีนี้ทิ้งท้ายนะคะ มันจะมีบางครั้งที่เราจะทิ้งคำนามออกนะคะ แล้วเราจะตามด้วยกริยาเลยนะ For example กีเจอปากกาแท่งนี้นะคะ แล้วกีของใครอ่ะ กีไม่ได้อยากพูดถึงคำว่า pen นะคะ กีพูดว่า whose Is this? Whose is this? นั่นก็คือเรากำลังถามนะคะว่า Whose is this? อันเนี้ยของใครนะคะ You can say, "Whose pen is this?" That's fine too. You can put the noun or sometimes you drop it. And if there are more than one pens, how about that? How do we say whose นะคะใครของใคร แต่มันมี 3 แท่งอะเราจะพูดว่าไง Whose are these? Whose are these? นะคะก็ใช้เป็น are these นะคะเหล่านี้ใช่ไหม แล้วก็ใช้ are เป็นพหูพจน์นั่นเอง Whose ยังอยู่ที่เดิมนะคะ แต่ถ้าเราจะใช้คำนามเราก็บอกว่า Whose pens are these? Whose pens are these? นั่นเองค่ะอ๋อเข้าใจแล้วนะ บัดนี้เนาะ โอเค ใคร get แล้ว โอ้เพิ่งเข้าใจคำว่า whose ใช้อย่างนี้นี่เองไม่ยากเลยนะคะ พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างได้ไหมว่า got it. Thank you so much for watching. I will see you again next time. Bye.